บานขยันเล่า เอางานเขามาเล่าสู่กันฟัง รวมเรื่องเล่าจากงานวิจัยของชาวบัน และนานาสาระความรู้ต่างๆ เกี่ยวกับวงการห้องสมุดและสารสนเทศทั่วประเทศไทย สนับสนุนแหล่งข้อมูลโดย CMUDC ThaiJO ThaiLIS PULINET EP 4 Free Wifi for All สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Podcast Channel ใหม่ล่าสุดกับบ้านขยันเล่า เอางานเขามาเล่าสู่กันฟัง กับบรรณารักษ์พิมพ์ แห่งสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ในปัจจุบัน อินเทอร์เน็ตแทบกลายเป็นปัจจัยที่ 5 สำหรับคนยุคนี้ไปแล้วค่ะ เพื่อใช้ในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ในชีวิตประจำวัน แต่เอาเข้าจริง การให้บริการอินเทอร์เน็ตในบ้านเรายังไม่ได้เป็นแบบฟรี 100% ประชาชนยังต้องมีภาระค่าใช้จ่ายในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร ในขณะที่หน่วยงานภาครัฐ หรือเอกชนเองก็มีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ที่ไม่ได้ใช้งานแบบเต็มแบนด์วิดท์คือปริมาณรับส่งข้อมูลของอินเทอร์เน็ตค่ะ ในงานวิจัยนี้เลยมีแนวคิดให้บริการอินเทอร์เน็ตแบบสาธารณะ โดยนำแบนด์วิดท์อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงที่ไม่ได้ใช้งานในองค์กร ไปให้บริการกับภาคประชาชน เพื่อสนับสนุนให้ประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารอย่างเท่าถึงและเท่าเทียม เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม แต่ทีนี้การจะให้บริการในลักษณะนี้ ก็ต้องมีการลงทะเบียนใช้งาน เพื่อระบุตัวตนว่าเราได้ให้บริการกับใครบ้าง ใครเป็นผู้มาใช้งานอินเทอร์เน็ตของเราใช่ไหมคะ ซึ่งแน่นอนว่าต้องมีค่าใช้จ่ายในการทำสูงมาก ซึ่งในงานวิจัยนี้ ก็ได้ต่อยอดไปสู่การพัฒนาระบบยืนยันตัวตนในการลงทะเบียนใช้งาน ที่มีคุณสมบัติคือ ลดต้นทุน ใช้งานได้สะดวก รวดเร็ว ต่อจากนี้จะเป็นขั้นตอนการทำงานที่เป็นภาษาเทคนิคคอมพิวเตอร์หนักมาก แบบว่าต้องอ่านกันหลายรอบเลยทีเดียว สรุปออกมาก็คือ เขาจะใช้เครื่องมือทำงานร่วมกันอยู่ 4 ตัว ได้แก่ VPN เป็นตัวจำลองเครือข่ายให้คนที่อยู่ภายนอกองค์กร สามารถเข้ามาใช้ระบบได้ เหมือนกับว่าอยู่ในเครือข่ายค่ะ เขาใช้หลักการของ VPN เพื่อเชื่อมต่อจากเราเตอร์ในมหาวิทยาลัย ไปหาเราเตอร์นอกมหาวิทยาลัย เพื่อแสดงหน้าล็อกอินของมหาวิทยาลัยได้ เมื่อใช้งานอินเทอร์เน็ตจากนอกมหาวิทยาลัยค่ะ SDN เป็นสถาปัตยกรรมเครือข่าย ทำให้คนดูแลเครือข่ายสามารถบริหารจัดการได้จากจุดเดียวไปสู่จุดอื่นๆทั้งหมด โดยกำหนดให้บุคคลภายนอกล็อกอินได้พร้อมกันแค่ 1 อุปกรณ์ และกำหนดลำดับความสำคัญของผู้ใช้ คือให้ผู้ใช้ในมหาวิทยาลัยได้สิทธิ์สูงกว่าผู้ใช้นอกมหาวิทยาลัย ถ้าผู้ใช้งานในมหาวิทยาลัยใช้งานปริมาณข้อมูลมาก จะทำการลดปริมาณข้อมูลของผู้ใช้นอกมหาวิทยาลัยโดยอัตโนมัติ เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อผู้ใช้ในมหาวิทยาลัยค่ะ AD เป็นตัวจัดเก็บข้อมูลต่างๆ เช่น บัญชีผู้ใช้ กลุ่มผู้ใช้ คอมพิวเตอร์ นโยบายรักษาความปลอดภัย ก็จะมีกลุ่มผู้ใช้ภายนอก กำหนดวันหมดอายุการใช้งานอินเทอร์เน็ต 3 วัน หลังจากลงทะเบียน และเก็บข้อมูลลงทะเบียนไว้ 90 วันตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ หากต้องการใช้งาน ก็เอาบัตรมาลงทะเบียนที่เครื่องอีกครั้งค่ะ เครื่องอ่านบัตรประชาชน ใช้เครื่องนี้ในการบันทึกข้อมูลที่ AD เมื่อเสียบบัตร จะแสดงข้อมูลผู้ใช้ และดึงบัตรออกได้เลย ระบบจะบันทึกข้อมูลเข้าไป ส่วนการทำงานก็คือ ให้ผู้ใช้นำบัตรประชาชน มาเสียบที่เครื่องอ่านบัตรเพื่อลงทะเบียน รอโปรแกรมอ่านข้อมูล และนำไปเก็บใน AD จากนั้นก็จะได้รับชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านพร้อมใช้งาน สามารถล็อกอินใช้งาน SDN จะตรวจสอบสิทธิการใช้งาน และให้บริการอินเทอร์เน็ตตามนโยบายค่ะ จากนั้นก็มีการทดสอบระบบดูว่า ถ้ามีบัญชีเพิ่มขึ้น ระบบจะช้าลงหรือไม่ พบว่าจำนวนผู้ใช้ไม่ได้มีผลต่อการลงทะเบียน โดยใช้เวลาในการลงทะเบียนเฉลี่ยเพียง 2.63 วินาทีเท่านั้นค่ะ ถือว่าใช้เวลาในการลงทะเบียนรวดเร็วมาก นอกจากนี้ ระบบยังถูกออกแบบมารองรับการใช้งานจำนวนมาก มีการแบ่งสิทธิ์การใช้งานอย่างชัดเจน ทำให้จัดสรรปริมาณข้อมูลได้แบบไม่กระทบต่อผู้ใช้อีกกลุ่มหนึ่งค่ะ ระบบดังกล่าวนี้ ถือเป็นนวัตกรรมที่ตอบโจทย์การให้บริการสำหรับภาคประชาชน ห้องสมุดสามารถนำระบบนี้ไปเพื่อจัดสรรอินเทอร์เน็ตฟรีให้กับบุคคลทั่วไป เพื่อให้ทุกคนสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร และบริการต่างๆได้อย่างเท่าเทียมกันค่ะ ในอนาคตคำว่า Free Wifi for all คงไม่ไกลเกินเอื้อมค่ะ สำหรับใครที่สนใจอยากอ่านผลงานเต็มรูปแบบ สามารถดาวน์โหลดได้จากลิงก์ตรง description นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับผลงานในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้ากับพอดแคสต์บันขยันเล่า เอางานเขามาเล่าสู่กันฟังใน EP ต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ